ทรัมป์พูดเองเวเนซุเอลาส่งน้ำมัน ห้าสิบ ล้านบาร์เรลให้สหรัฐ ล่าสุดค่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขาโพสต์ลง Truth Social ค่ะโดยบอกว่ารัฐบาลรักษาการเวเนซุเอลาจะส่งน้ำมันดิบคุณภาพสูง สามสิบถึงห้าสิบ ล้านบาร์เรลให้กับสหรัฐอเมริกาทันที และเขายังบอกด้วยค่ะว่าผมจะคุมเงินก้อนนี้เองค่ะเพื่อผลประโยชน์ของคนทั้งสองประเทศความเคลื่อนไหวนี้ค่ะทำให้ราคาน้ำมันดิบโลกดิ่งลงในทันทีเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้สรุปให้ฟังค่ะ หลังปฏิบัติการจับมาดูโรค่ะทรัมป์ได้สั่งการให้คริสไรท์รัฐมนตรีพลังงานของสหรัฐอเมริกาค่ะดำเนินการนำน้ำมันดิบที่ถูกคว่ำบาตรเหล่านี้ลงเรือแล้วก็มุ่งหน้าสู่สหรัฐอเมริกาในทันทีเพื่อนำมาขายในราคาตลาดซึ่งนี่ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวดอกผลค่ะหลังจากปฏิบัติการทางทหารที่ทำให้ทั่วโลกต้องตกตะลึง และทันทีที่มีข่าวนี้ออกมาค่ะราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ร่วงลงไปแตะระดับ ห้าสิบหก ดอลลาร์ ส่วนน้ำมันดิบเบรนท์ค่ะปิดต่ำกว่า หกสิบเอ็ด ดอลลาร์ในทันทีและตลาดค่ะกำลังจับตามองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการไหลบ่าน้ำมันของเวเนซุเอลาสู่ตลาดโลกอีกครั้งหรือไม่ค่ะหลังจากที่มันปิดตายมานานแถมยังมีข่าวค่ะว่ายักษ์ใหญ่ค้าน้ำมันอย่างทราฟิกูล่าเริ่มเปิดการเจรจาขอซื้อน้ำมันเวเนซุเอลาคืนจากสหรัฐแล้วด้วยและไม่ใช่แค่เวเนซุเอลาค่ะสหรัฐและพันธมิตรยูเครนเพิ่งบรรลุข้อตกลงความมั่นคงที่ปารีสซึ่งอาจปูทางไปสู่การลดข้อจำกัดส่งออกน้ำมันของรัสเซียในอนาคตด้วย แล้วถ้าหากว่าทั้งน้ำมันของเวเนซุเอลาและน้ำมันของรัสเซียกลับเข้าสู่ตลาดโลกพร้อมกันโลกอาจจะได้ใช้น้ำมันที่มีราคาถูกอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็เป็นได้ แต่อะไรก็ไม่แน่นอนค่ะเพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตใหม่ๆข้อมูลดีๆแบบนี้ค่ะกดติดตามกรุงเทพธุรกิจไว้ด้วยนะคะ